อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรชาลอนะฮะ ขออนุญาตขออนุญาต อ่ะสวัสดีด้วย หน้าตาก็อาจจะเถื่อนเถื่อนนิดหนึ่งนะฮะอาจจะว่ากัน <laughs> นะว่าตอนนี้ วันหยุดก็ นะหอบงานมาทำด้วยงานมันเยอะจริงๆนะฮะ ก็เป็นงานด่วนนะฮะที่ ที่เรื่องของการตั้งกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิด ที่ได้ยินอยู่นี่ก็ เป็นเสียงจากงานวัดนะฮะ เพราะว่าพรุ่งนี้ ก็จะมีการทำบุญนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะที่ที่วัดโป่งตะแบก นะก็จะมีการเปิดเพลงนะฮะจากบนเขา ลงมาที่ชุมชน เพื่อให้คนที่ชุมชนนั้นได้ทราบว่าเออที่วัดนะ มีงานนะเพราะว่าการประชาสัมพันธ์นะครับในชุมชนซึ่งเป็นอยู่ในหุบเขานะฮะ วัดอยู่บนเนินเขา ก็จะปล่อยเพลงนะฮะลงมา <laughs> ปล่อยสัญญาณเพลงมาเตือนงานทางด้านของ ชุมชนนะครับว่าพรุ่งนี้มีงานนะ มาทำบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะฮะก็ แล้วก็จะมีงานเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีด้วย นะก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ที่น่าสนใจนะ อ่ะวันนี้นะท่านผู้ชมครับก็มาที่ ประเด็นของผมนิดหนึ่งนะฮะ ก็กำลังพิจารณา ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ นะครับกรณีสำนวน นักเรียนในร้อย โดดร่มแล้วก็ เสียชีวิตสองราย ท่านจำได้ไหมฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ มีการจัด ให้โรงเรียนในร้อยปีที่สองนะฮะโดดร่ม และปรากฏว่า นะร่มไม่กางเอา สายสลิงหลุด สายสลิงหลุดก็ทำให้ร่ม นะฮะ ไม่กาง ผมขอย้อนเหตุการณ์เป็นนิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าใครพอจำได้คือข้อเท็จจริงนะฮะก็มีมีอยู่ว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ย นะทางด้านของ เอ่อกองบินตำรวจนะครับก็มีการจัดเครื่องบิน นะครับคาซ่าสองสามห้า นะฮะสนับสนุนภารกิจการโดดร่มของ นักเรียนในร้อยตำรวจชั้นปีที่สองรุ่นที่หกสิบเก้า นะซึ่งจะต้องมีการโดดร่มที่สนามฝึกโดดร่มตุงคะ ตุงคะเตชะศูนย์ฝึกค่ายนเรศวร อำเภอชะอำจังหวัด เพชรบุรี โดยเที่ยวบินแรกนี่นะฮะระดับความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฟุต นะก็จะมีนักเรียนนะฮะซึ่งโดดร่มทั้งหมดนะทั้งหมดยี่สิบเจ็ดคน ขณะที่ทำการปล่อย นักโดดร่มครั้งที่หนึ่งจำนวนเก้าคน ครูฝึก นะครับ อ่าสามคน นะ หนึ่งชุด จะมีครูฝึกเนี่ยสามคนชุดแรก ปล่อยนะครับทางด้านของนักเรียนนั้นเก้าคน นะ ปรากฏว่าร่มก็กลางปกติไม่มีปัญหา นะครับ ทางสายสลิงนะฮะที่ นะครับที่มีการ เชื่อมต่ออยู่นะก็ นะครับไม่มีอะไรนะครับก็ ผ่านลงไป จนชุดสุดท้ายนะครับ มีการโดดร่มนะครับใน ชุดที่ เนี่ยดูชุดที่ไหน เดี๋ยวนะฮะ อ่ะ ต่อมาชุดต่อไปนะชุดที่สองนะครับปรากฏว่าสายสลิงนะฮะมีการหลุดตั้งแต่ถ้าใครที่เคยโดดร่มนะขึ้นเขาปั๊บเนี่ยสายสลิงมีการเชื่อมตั้งแต่หัว ยันท้ายเครื่องบิน ปรากฏว่า ชุดที่สองนั้นนะครับสายสลิงมันหลุด พอหลุดมาปั๊บ คนที่อยู่ในเครื่องบินทั้งเก้าคน ก็รูดลงมาเลยนะ พอรูดมาปั๊บบางคนที่มีสติ นะครับตั้งสติได้ก็จะมีการ นะครับดึงร่มของตัวเองแล้วก็ปลอดภัย แต่จะมีบางคน นะครับที่ ไม่สามารถควบคุม นะครับสติได้ นะฮะ ครูฝึก นะครับก็ต้องมีการเข้าไปช่วยครูฝึกสามคนก็จะบินนะครับมุดเข้าไปเลยครับเหมือนกับดิ่งเข้าไปหาแล้วก็ไป ไปดึงร่มของเด็กนะฮะให้ให้มัน มันลอยขึ้น นะฮะ โดยคนโดดร่มที่สี่นะชุดที่สี่นะครับคนที่สี่ใส่รถสลิงในการกระตุกร่ม นะครับ ไม่สามารถกระตุกให้ร่มกลางได้จึงต้อง ใช้ร่ม ช่วยร่มร่มส่วนตัวนะฮะร่มสำรองนะฮะซึ่งซึ่งอยู่ด้านหลังก็ก็ ก็ไม่กลาง ทำให้ นักเรียนนายร้อยชยากร ตกลงกระทบพื้นเสียชีวิต นักนรตคนที่ห้าร่มไม่กลางสามารถดึงร่ม ช่วยและลงสู่พื้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนรตคนที่หกร่มไม่กลางครูฝึกช่วยดึงสายกระตุกร่ม หลักทำให้กลางสู่พื้นด้วยความปลอดภัยนรตณัฐวุฒิ โดดร่มคนที่เจ็ด นะครับร่มหลักไม่กลางจึงต้องช่วยร่มร่มช่วยแต่ร่มช่วยไม่กลาง กระกระแทกพื้นเสียชีวิต นรตคนที่แปดร่มไม่กลางต้องดึงต้องดึงร่มช่วยและลงสู่พื้นได้รับบาดเจ็บและนรต คนที่เก้าร่มหลักไม่กลางจึงต้องดึงร่มช่วยและลงสู่พื้นด้วยความปลอดภัย ก็สรุปว่าเก้าคนนั้น เสียชีวิตสอง บาดเจ็บหนึ่ง นะอีกหก นะครับ ร่มกลาง บางคนก็ นะครับช่วยตัวเองได้บางคนก็ครูฝึกก็ไปดึงร่มหลักให้ นะ ปรากฏว่า ก็มีการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและเครื่องบินลำเกิดเหตุก็สรุปว่า เหตุเกิดเหตุเกิดจากสายลวดสลิงที่ใช้ในการกระตุกร่ม ที่ติดตั้งในเครื่องบินดังกล่าวหลุดออกจากขั้ว เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนชุดสายสลิงไม่มีคุณภาพและไม่ได้มาตรฐานเป็นเหตุให้ปลอกรัดที่ใช้ปรับแรงตึงของสายลวดสลิงบีบรัดไม่มีความหนาแน่นเพียงพอ ปลาย ปลายสายสลิงที่ติดไว้กับชุดยึด ปรับแรงตึงก็หลุดออกจากปลอกรัด ทำให้ไม่สามารถกระตุกร่มหลักให้กางได้ สาเหตุที่สายลวดสลิงหลุดออกจากปลอกรัด ชุด ยึดปรับแรงตึงสลิงเนื่องจาก ไม่ได้มาตรฐานไม่มีเลขอ้างอิงพบว่ามีการบีบกลึงด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่เหมาะสมและมีรอยเจียปรับแต่ง ให้ทำให้เป็นลิ่มสอดลงไปในปลอกรัด แล้วต่อมาก็เกิดอุบัติเหตุ เคสนี้ท่านผู้ชมครับ เราแพ้ในเราแพ้ในศาลปกครองชั้นต้นศาลปกครองสูงสุด เราต้องจ่ายให้กับทางด้านของเหยื่อ นะครับพ่อแม่ของนักเรียน ในร้อยทั้งสองรายเนี่ย รวมทั้งสิ้นก็ประมาณยี่สิบล้านบาท พอยี่สิบล้านแต่ปั๊บเนี่ยฮะพรบรับผิดละเมิดเนี่ยก็ต้องมาดำเนินการนะครับเพื่อมาสอบ สอบสวนว่า กรณีเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่มาจากเรื่องของสายลวดสลิง การติดตั้งสายลวดสลิงนั้น เจ้าที่ประมาทเลินเล่อจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง หรือไม่ นะครับ ถ้ามีเรื่องของการจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับก็ต้องรับผิดเต็มจำนวนคือยี่สิบล้านบาท นะ ในผลการสอบสวนข้อเท็จจริง ก็ปรากฏว่า ในการติดตั้งลวดสลิงนั้น ทางด้านของกองบินตำรวจ ก็ได้มีการว่าจ้างให้กับทางด้านของ การบินไทยและบริษัท การบินไทยก็ไปเจ้าช่วงจ้างช่วง ให้กับบริษัทอุตสาหกรรมบินนั้นเป็นผู้ดำเนินการ นะครับ ซึ่ง ปรากฏว่าตอนแรกก็มีการ นะครับ มีการตรวจพบว่าสายลวดสลิงที่ใช้อยู่นั้น นะ เอ่อมันมีการร่องรอยชำรุดฉีกขาด ดังนั้น เจ้าที่ตำรวจของบตรก็มีการประชุมสามฝ่ายกับทั้งของเอ่อเจ้าที่ของ การบินไทย และ เจ้าหน้าที่ของอุตสาหกรรมการบิน เพื่อมาประชุมกันว่า ให้ทางด้านของการบินไทยนั้น ดำเนินการซ่อม จัดซื้อสายลวดสลิง นะครับเพื่อมานะครับมาเปลี่ยน คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่ นรตจะตกเครื่องบินนะ ก็ให้ทางด้านของ การบินไทยนั้นไปดำเนินการ การบินไทยก็ ให้ทางด้านของบริษัทการบินเนี่ยก็ไปแสวงหา ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้ ก็เลยให้ทางด้านของกรมบินตำรวจนั้นทำการจัดซื้อ จากบริษัท นะครับ ที่บริษัทคาซ่าที่สเปน เพื่อส่ง สายลวดสลิงมานะครับก็มีการจัดซื้อถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยตามระเบียบนะตามสัญญาแล้ว นะ ระหว่างนั้น นะฮะก็มีการจัดส่งลวดสลิงมาแต่มาแค่สายเดียว ทีนี้มันต้องใช้สองสาย นะสองสายคู่กัน ทางด้านของ บริษัทอุตสาหกรรมบิน นะครับก็เลยมีการไปติดต่อกับบริษัทสไปก้า เพื่อ สอบถามว่าสไปก้าเนี่ย ก็เอาตัวอย่างไปดูนะ สามารถดำเนินการที่จะทำลวดสลิง ได้หรือไม่ ครั้งแรก บริษัทสไปก้าบอกทำไม่ได้นะปฏิเสธทำไม่ได้เพราะว่า ไม่มีใบ cer ไม่มีมาตรฐานไม่มีอุปกรณ์ที่ มีมาตรฐานเพียงพอที่จะตัดทำลวดสลิงนะแล้วก็ปลอกรัดได้ นะครับในครั้งแรกก็มีการเลิกไปแยกไปนะครับบอกพับไม่ทำแล้วนะ แล้วต่อมาปรากฏว่า นะจะมีการต้องใช้เครื่องบิน เพื่อไปให้นักเรียนอะไรโดดร่ม ก็เลยมีการโทรคุยกันบอกว่า อ่ะ ลอง ไปทำดูที่ว่ามันสามารถที่จะดำเนินการได้หรือไม่ นะครับทางด้านของ เอ่อเจ้าที่ของบริษัทอุตสาหกรรมบินก็โทรไปที่สไปก้านะครับบอกว่าให้ทำมานะครับทำมา พอทำเสร็จแล้วรอบแรก เอาไปติดตั้งติดตั้งไม่ได้ ก็ถอดเข้าไปเอาไปเจียใหม่ นะฮะ เจียเสร็จนะฮะก็เอามาติดตั้งพอติดตั้งเสร็จปั๊บทางด้านของบริษัทอุตสาหกรรมบินก็เบิกค่าใช้จ่ายจาก ทางด้านของ กรมบินตำรวจเราก็เบิกค่าใช้จ่ายในนามของบริษัทการบินนะครับค่าติดตั้งค่าอุปกรณ์ลวดสลิงให้ แต่ระหว่างนั้นที่ติดตั้งเสร็จแล้ว อีกเส้นหนึ่งจาก ทางด้านของสเปนก็มาพอดี นะ ทีนี้ ก็เลยไม่มีการคือมันซ่อมเสร็จแล้ว และลวดสลิงที่สั่งมาจากสเปนก็เพิ่งมาถึง แต่ นะฮะ ก็ไม่มีการถอดเปลี่ยนนะ ยังคงเอาชุดของจากบริษัทสไปก้านั้นเอาไปทำการโดดร่มต่อ ทีนี้ด้วยความไม่มีมาตรฐานท่านผู้ชมครับเพราะมันไม่ได้มาตรฐานปั๊บเนี่ย พอเอาไปกระโดดล็อตแรก ไม่เป็นไร นะครับล็อตสอง มีปัญหาทันทีเลย ส่วนที่เหลือนะครับก็ไม่โดดแล้วก็มีปัญหาก็ก็ไม่โดด ผลที่เราต้องตั้งประเด็นก็คือว่า ผู้ที่มีส่วนจะต้องถูก ไล่ไล่เบี้ย มีสองกลุ่ม กลุ่มแรกกลุ่มไหนฮะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของเจ้าที่ตำรวจ นะครับ ใน บริษัทเอาในกองบินตำรวจ สอง กลุ่มบุคคลภายนอกใครครับคือบริษัทการบินไทย บริษัท อุตสาหกรรมการบิน และก็ ทางด้านของ บริษัทสไปก้า ที่ไปติดตั้งปลอกรัด นะจะต้องร่วมรับผิดในเหตุละเมิด ตรงนี้ หรือไม่เราตั้งไว้สองประเด็น นะครับในมูลค่ายี่สิบล้านเนี่ยกลุ่มของเจ้าที่ตำรวจใน กองบินตำรวจ กับกลุ่มที่สองบุคคลภายนอก นะคือการบินไทย บริษัทอุตสาหกรรมการบินและก็บริษัทสไปก้า จะต้องร่วมรับผิดในหนี้ ในการได้ละเมิดจำนวนยี่สิบล้านหรือไม่ นี่คือประเด็นที่ท้าทายนะครับที่ในการที่จะต้องทำความเห็นเพราะว่า มาตราที่ สี่สิบแปด ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับในการไล่เบี้ยนั้นเนี่ย ในกรณีที่เกิดกับเจ้าที่รัฐ นะครับขณะปฏิบัติหน้าที่นั้นก็ต้องไปใช้พรบรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ในกรณีกับ บุคคลภายนอก ให้ใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในการที่จะ ไล่เบี้ยความรับผิดทางละเมิด ใช่ไหมเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อมันมีคนกระทำความผิด บุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นเป็นคนสองกลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ ของสำนักงานแห่งชาติ กลุ่มที่สองเป็นกลุ่มบุคคลภายนอก นะครับซึ่ง เกิดจากนิติเหตุนิติสัญญา นะฮะ ดังนั้น เราก็ต้องมาแยกสองคนออกจากจากกันนะจะเอาสองคนมาพิจารณาประกอบไม่ได้เพราะด้วยข้อกฎหมายมันต่างกัน คนแรกกลุ่มแรกนะฮะกลุ่ม ที่ต้องว่าด้วยพรบรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กลุ่มที่สองต้องว่าด้วยเรื่องนิติเหตุ นะครับนิติสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นี่คือความยากของสำนวนที่เราจะต้องมาคลี่กันให้ออกมา และก็ต้องมาไล่นะครับว่าในคำพิพากษาคดีอาญา คดีปกครอง คดีแพ่ง มีความเห็นหรือมีคำพิพากษาสอดคล้องกันไหมว่า ความเสียหาย เกิดขึ้นจาก บริเวณใดจุดใด <coughs> เข้าไปครับ อ่า ไอ้ฮะ แน่นอนฮะ จากการได้ศึกษาสำนวนมา จากการได้ศึกษาสำนวนเนี่ย ก็พบว่า จุดที่เกิดความเสียหาย จุดที่ได้รับความ เกิดความเสียหายนั้นอยู่ที่บริเวณ การติดตั้งลวดสลิง ดังนั้น จึงโฟกัสไปว่าการ บุคคลใดผู้มีส่วนรับผิดชอบ อ่ะดังนั้น เมื่อเรา จับพอยได้ว่า สิ่งที่เกิด หรือความเสียหายหรือผลที่เกิดขึ้นจากเหตุละเมิดนั้น เกิดจากการ จัดซื้อ ติดตั้ง ลวดสลิง ก็หมายความว่าเราก็พอยไปที่จุดที่ว่าจุดตรงนั้นเนี่ย มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ก็พบว่า ในการ สั่งซื้อในการประกอบในการติดตั้งนั้น เป็นของใครครับเป็นของบริษัท อุตสาหกรรมการบิน นะ และการบินไทย ส่วนในการตรวจรับ เกิดขึ้นอย่างไรครับ เกิดขึ้นกับเจ้าที่ของอุตสาหกรรมการบิน ดังนั้นชัดเจน เราจึงแยกออกแล้วว่าอ๋อ คนติดตั้งคนประกอบคนซื้อ นะ กลุ่มหนึ่ง เมื่อติดตั้งประกอบเสร็จแล้วก็จะมีคนตรวจรับอีกชุดหนึ่ง คนตรวจรับก็จะเป็นเจ้าที่ของบตร คนติดตั้งคนประกอบ เป็นเจ้าที่ของ บริษัทอุตสาหกรรมการบิน เราจึงสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า จุดสองจุดนี้ ใครเป็นผู้ที่ประมาทเลินเล่อหรือจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ทำให้เกิดความเสียหาย คือประมาทธรรมดา นะฮะ บุคคลภายนอก ก็ต้องรับผิด แต่ เจ้าที่รัฐ จะต้องประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ประมาทธรรมดาไม่รับผิดเห็นไหมมันเห็นพอยต์แล้ว พอยต์ตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของ เจ้าที่รัฐ จะไล่ละเมิดได้ ตามมาตราแปดของพรบรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่นั้น จะเป็นเรื่องของกรณีจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นะถึงจะไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ แต่ถ้าประมาทเลินเล่อธรรมดา ไล่ไล่ละเมิดกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้ นะ ค่าเสียหายตกพับกับหน่วยงานรัฐ ส่วนบุคคลภายนอก ประมาทธรรมดาคุณก็ต้องรับผิดแล้ว เข้าใจไหม ประมาทธรรมดาคุณก็ต้องรับผิดในจำนวนค่าเสียหายแล้วดังนั้นไม่ต้องไปคำนึงว่าบุคคลภายนอกนะจะต้องจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงไม่ใช่ บุคคลภายนอกนะครับเราว่าด้วยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สี่สองศูนย์ นะ สี่สองสาม เรื่องของนายจ้างลูกจ้าง นะครับ และเรื่องของ สัญญา อะไรทั้งหลายเนี่ย แค่ประมาทธรรมดาคุณก็ชดใช้อยู่แล้ว ดังนั้นเห็นไหมท่านผู้ชมครับในกรณีดังกล่าวนั้นเนี่ย นะ play safe play game save เจ้าหน้าที่ นะครับ save เจ้าหน้าที่ นะถ้าเราว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่นั้นประมาทเลินเล่อธรรมดา นะครับ ตกพับ หน่วยงานไม่ต้องรับผิด แล้วก็ไปครับไปไล่เบี้ยกับใครครับไปไล่เบี้ยกับผู้ที่ เป็นบุคคลภายนอก ที่ทำให้เกิดเหตุละเมิด นะเรื่องนี้มันยากตรงที่ว่า เราต้องแยกให้ออก นะครับ มันมีคำพิพากษาทั้งคดีปกครอง คดีอาญาคดีแพ่ง เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราต้องคลี่พฤติกรรม นะพฤติกรรมทั้งทั้งสองกลุ่มนี้ให้ออกเลยนะครับว่า มันเป็นเรื่องของประมาท เลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่คือผมมองเลยนะครับด้วยความวิเคราะห์ด้วยการผ่านสำนวนมาเยอะเนี่ย ทางด้านของบุคคลภายนอกนี่เต็มเต็มอยู่แล้ว เพราะเป็นเรื่องของละเมิดนะครับและมีเรื่องของนิติ นิติสัญญาไปสัญญาด้วย นะครับแล้วก็ไปติดตั้งจนเกิดนิติเหตุขึ้นมาดังนั้น ละเมิดนั้นบุคคลภายนอกนั้นปฏิเสธไม่ได้ แต่บุคคลภายในนะฮะซึ่งมีหน้าที่ตรวจรับนั้น นะครับเราก็ต้องมาดูว่ากระบวนการตรวจรับนั้นเนี่ยแต่ละขั้นตอนนั้น เรามีคู่มือของการ ออกแบบให้เจ้าที่เวลาตรวจรับอุปกรณ์หรือเครื่องบิน นะครับการซ่อมเครื่องบินนั้นจะต้องมี คู่มือของการปฏิบัติหน้าที่อย่างไรบ้าง อันนี้ก็ไปว่ากันถ้าไม่มีคู่มือออกแบบ นะฮะเอาไว้ ก็จะต้องพิจารณาด้วยหลักเรื่องของ เอ่อวิชาชีพ นะอุปกรณ์เทคโนโลยีในการตรวจรับมีไหม ถ้าไม่มี นะครับ แรงตึงแรงดึงแรงกระโดดของคนธรรมดา นะฮะมันก็ไม่มีผลที่จะทำให้ ทางด้านของลวดสลิงนั้นเนี่ยมันหลุดออกจาก จากขั้วได้ แต่ตอนไปกระโดดนั้นมันกระโดดทีกี่คนครับ เก้าบวกครูฝึกอีกสามคือสิบสองคนมันกระชากออกมา พอสิบสองคนมันกระชาก ก็ทำให้แรงตึงจากเบ้าของ ลวดสลิงมันถูกกระชากด้วยสิบสองคน พอสิบสองคนกับหนึ่งคนมันจะต่างกันไหมมันต่างกัน ดังนั้นการที่สำนักงานชาตินะครับหรือกองบินตำรวจไม่มีเครื่องมือในการตรวจรับ หรือแรงตึง จากกรณีเรื่องของ เอ่อ การติดตั้งลวดสลิงนั้น ก็ต้อง ยก นะความรับผิดนี้ให้กับหน่วยงานรัฐไปเต็มๆนะก็ นะครับเป็นประมาทเลินเล่อธรรมดา นะแต่ นะครับไม่ต้องรับผิด ในมูลเหตุจำนวนยี่สิบล้าน คง โยกไปให้กับการไล่ฟ้องกับบุคคลภายนอกไป นะอันนี้คือ สำนวนที่ทางด้านของ เอ่อ คณะกรรมการครับส่งสำนวนมานะครับผมก็นั่งประมวลนะครับวันนี้ อาทิตย์นึงให้เสร็จ เปิดงานนะครับวันจันทร์ก็จะมีการส่งสำนวน นะครับเรียกประชุมองค์คณะใหญ่ นะฮะเพื่อพิจารณามีความเห็น เห็นพ้องกับสำนวนของทางด้านของคณะกรรมการหรือไม่ นะถ้าเห็นด้วยนะฮะก็เสนอยุติ นะครับไม่ต้องไล่ละเมิดกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ไป ดำเนินการฟ้องทางแพ่งเรียกร้อง ค่าเสียหายไล่เบี้ยกับบริษัทอุตสาหกรรมการบินกับการบินไทยต่อไป โอเคนะฮะถ้าอย่างนั้นก็ เล่าให้ฟัง นะครับคือการทำงานของนิติกรนะฮะมันก็ทำงานที่หลากหลาย นะฮะโดยเฉพาะผู้ที่ทำสำนวนความรับผิดทางละเมิด นะฮะซึ่งเป็นเลขาให้กับทั้งตรนั้นน่ะ ค่อนข้างเยอะละเอียดและจะมีจะมีองค์ความรู้ต้องหลากหลายด้วย นะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ <coughs> อ่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับปีใหม่นี้ <coughs> ไม่มีอะไรนะฮะไว้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดีนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้นะครับมีโทรศัพท์เข้ามาหลายสายแล้วนะครับขออนุญาตลาก่อนครับสวัสดีครับ